ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบีแผ่ธรรมะรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์
เวลาที่เราจัดการอบรม
ครับ
ฝรั่งโดยเฉพาะเนี่ยมีจิตแพทย์มาเยอะแยะเลย แล้วก็จิตแพทย์ใหญ่ๆคลินิกใหญ่ๆเขามาอวดว่าคลินิกของเขาเนี่ยมีผู้ที่ทำงานอยู่ในคลินิกเขาเนี่ยตั้ง40คนแต่จะเป็นจิตแพทย์ทั้งหมดหรือเปล่าเราไม่ได้ซักก็คงจะมีเจ้าหน้าที่ด้วยหมอด้วยพยาบาลด้วย ขนาดนั้นแหละจิตแพทย์อย่างนั้นน่ะยังต้องมาหาธรรมะบินมาเพื่อมาหาธรรมะ
ครับ
มหาธรรมะก็มาเพื่อฝึกปฏิบัติสมาธิก็แสดงว่า จิตแพทย์เองก็รักษาผู้อื่นแต่ว่ารักษาในด้านทางกาย
ครับ
คำว่าใจในที่นี้ก็รักษาใจที่เป็นส่วนหนึ่งของกาย
ครับ
แต่ทว่าไม่ได้รักษาไอ้ที่เป็นสาเหตุหรือเป็นรากเหง้าของความทุกข์ว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นธรรมะนี่แหละที่จะบอกโดยตรงว่าความทุกข์คืออะไรและสาเหตุมันมาจากไหนและจะแก้ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละท่านจึงทรงเป็นแพทย์ที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ยิ่งกว่าแพทย์ใดๆในโลก เพราะว่าคำแนะนำคำสอนของพระองค์นั้นสามารถรักษาโรคได้หยุดชะงัดที่สุด แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรารักษาใจเอาไว้ได้อย่างเดียว ชีวิตประกอบด้วยกายใจ อะไรคือหลักของชีวิตล่ะ
ใจเลยครับ
ก็ใจคือหลักของชีวิต ไอ้กายนี่มันเป็นแต่เพียงเครื่องมือ ของใจที่จะสั่งให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องรักษาใจให้มั่นคงให้เข้มแข็ง แล้วก็ให้เป็นใจที่พร้อมด้วยสติสมาธิปัญญามันถึงจะเป็นหลักของชีวิตได้และมันก็จะควบคุมกายนี่แหละให้กระทำอะไรอะไรที่ถูกต้อง
ถ้างั้นพวกเราในเมืองกรุงนี้มีอะไรบังตาหรือเปล่าทำให้มองไม่เห็นวิธี
มีความหลงตัว
ที่ ครับ
ว่าคนเมืองกรุงนี่คนฉลาด มีปริญญามากมีการศึกษามากก็ใช้สติปัญญาหาเหตุหาผลอะไรต่างๆตามที่ได้เรียนรู้มา จนกระทั่งใช้ศาสตร์กี่สิบศาสตร์ที่เรียนมาแล้วมันก็ไม่แก้ปัญหาได้
ครับ
เมื่อนั้นแหละจึงจะมาหาสิ่งที่เรียกว่าธรรมศาสตร์แต่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หมายถึงศาสตร์ของธรรมะซึ่งเป็นรากฐานของศาสตร์ทั้งปวง พูดได้แน่นอนทีเดียวว่าผู้ใดที่จะสำเร็จปริญญาเอกมาจากศาสตร์ใดๆก็ตามถ้าขาดธรรมะเป็นรากฐานของศาสตร์นั้นแล้วจะไม่มีชีวิตที่สมบูรณ์ได้เป็นอันขาดเลย มีชีวิตได้แต่เป็นชีวิตที่กระพร่องกระแพร่งขาดขาดเกินเกินละหกละเหิน โดยไม่รู้ตัว
เผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปฐพี